เจ๊ทำอะไรมันเสียงอะไรไม่รู้มันช็อตช็อตอะ
อ๋อเจ๊ถ่ายคลิปไอ้ที่มันกำลังคุยกับเจ๊ เดี๋ยวจะลงหยอกไก่มันคุยอะไรมาถ่ายไว้หมดแล้ว เดี๋ยวจะบล็อกมันด้วย
บอกทำไม
บล็อกแบบไม่ให้เป็นเพื่อนไง
อืม
ไม่ชอบคนปัญญาอ่อน
ลบเพิ่ม นี่หมายถึงใคร
ไม่หมายถึงไอ้คนที่คุยกับเจ๊
อ๋อ
ที่มันคุยไม่ดีอ่ะ
จ้าจ้า
ไม่ไม่เอาไม่ได้เอารูปข้าวลงหรอกไม่ได้ ไม่ทำอย่างนั้น
ก็ไม่เป็นไรลงก็ได้
เรามีจรรยาพอฮะ
นะ จะลงไปเลย
ไม่ไม่ <laughs> เรามีปัญญาเรามีอะไรวะ เขาเรียกอะไรวะ
อะไรอ่ะ
จรรยาบรรณ
อืมใช่
แล้วมันรู้ด้วยนะ พอละ หน้าเฮียงใจหมาอีก
เออเจ๊ไอ้สัตว์เลี้ยงที่มันแจกมาฟักยังของเจ๊
เออ
ฟักยัง หรือว่าเจ๊ปล่อยตาย
เจ๊เจ๊ไม่ฟักเลย เพราะว่าเลี้ยงตัวเดียวก็พอแล้ว
ล่ะ
มันได้บวก เอส พี แค่สี่เอง
อืม
เอาตายห่าเสียงเสียงเข้าคลิป
มันตัวผู้ชายหรือตัวหญิง
อะไรนะ